มาคมกีฬาจักรยานนะครับท่านนายกสมาคมเองก็ได้เดินทางไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจครับดูการฝึกซ้อมนักกีฬาการแข่งขัน BMX ครับ พลเอกเดชาเหมกระศรีครับนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายมนชัยโชคไพบูลย์กิจกรรมการผู้จัดการโรงงานฟุตบอลไทยสปอร์ติ้งกู๊ดนะครับก็เดินทางมาให้กำลังใจแล้วก็ มอบกระเช้าผลไม้ครับให้กับนักกีฬาจักรยาน BMX ทีมชาติไทยมาเยี่ยมครั้งนี้ก็สอบถามถึงปัญหาครับเกิดอะไรขึ้นบ้างให้เตรียมตัวความพร้อมต่างๆนะครับดูแลนักกีฬาอย่างใกล้ชิดทั้งสภาพร่างกายนะครับสภาพรถ สภาพความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะใช้ในการแข่งขันซีเกมรวมไปถึงตรวจสนามแข่งขันรวมไปด้วยเลยครับ
ค่ะซึ่งท่านนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยก็บอกว่าการมาให้กำลังใจนักกีฬาครั้งนี้ก็มาดูแลเรื่องอาหารการกินแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆด้วยตั้งเป้าอยากจะคว้าทั้ง2เหรียญทองนะคะจาก BMX ก็คือ Time Trial แล้วก็ Racing แต่ว่าตั้งเป้า2เหรียญทองเนี่ยบอกว่าไม่ได้กดดันนักกีฬานะขอแค่ฝึกซ้อมให้ดีที่สุดแล้วก็ทำผลงานให้ดีเหมือนกับที่ซ้อมในขณะที่โกเมศสุขประเสริฐนักกีฬา BMX ความหวังเหรียญทองที่ได้รับบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมในศึกชิงแชมป์เอเชียที่เมืองนาโกย่าล่าสุดก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะ 70-80% เวลาที่เหลือความฟิตก็น่าจะ
ครับ
100% เพื่อเป้าหมายเหรียญทองนั่นเองค่ะ
ครับก็สำหรับการแข่งขันจักรยานซีเกมครั้งที่ 33 ชิงชัยทั้งหมด 17 เหรียญทอง BMX ชิง 2 เหรียญทองจาก BMX Time Trial ชายแล้วก็ BMX Racing นะครับจะแข่งกัน 12 แล้วก็ 13 ธันวาคม อย่างที่บอกข้อดีก็คือการเป็นเจ้าภาพได้ซ้อมในสนามแข่งขันนะครับแล้วก็รอเป็นกำลังใจให้ความพร้อมความฟิตของโกเมศสุขประเสริฐนะครับกลับมา
ค่ะ
100% ก็แทบจะคาดหวังเหรียญทองได้เช่นเดียวกันครับ